ครับ มื้อนี้มาเยี่ยม มาเยี่ยม มาเยี่ยมแพะเยี่ยมแบ้เฮาอีกพี่น้อง มาเยี่ยมแบ้ มาถามข่าวสมาชิกผู้ที่เลี้ยงแบ้นำกัน พอดีมาเห็นปล่อยแบ้ปล่อยแพะเฮาเลี้ยงพอดี กินหญ้ากินคา ยามมื้อเช้ากินเกษตรกฐิน ยามมื้อแลงก็พากันปล่อย เจ้าของเพิ่นผู้เลี้ยง มาถามข่าวถามข่าวว่าเป็นจั่งใด ราคาแพะราคาแบ้เฮาเนาะ โอ้ ถามข่าวแล้วดีตั๊วละพี่น้อง ราคาดี ราคาเพิ่มก็เที่ยงขึ้นแล้ว แพะขุนละ 75 แล้วพี่น้อง ทั้งพี้ทั้งปุ้นจั่งใด ทั้งพี่น้องเลี้ยง ราคาอยู่ส่ำใด ทั้งพี้ 75 แพะสาว 50 ว่าซั่นว่า เออ แพะขุนนี่ซื้อตั้งแต่ 12 โลขึ้นไปฮอด 40 โล ราคาเดียวกันหมด โอ้ แสดงว่าราคาแพะราคาแบ้เฮาก็เตี้ยงขึ้นแล้วพี่น้อง ก็เตี้ยงขึ้นแล้ว ให้กำลังใจผู้เลี้ยงแบ้เลี้ยงแพะมันนะพี่น้องเด้อ ทรงสิดีไปหน้าอยู่ดอก เดี๋ยวเบิ่งอ่ะ อันอยู่นี่ก็สองคอกสองฟาร์มมาใส่กัน นี่คุณฟาร์มเพิ่นกำลังสุมไฟ ต้นผักเกษตร มันหลายจะฟื้นนะ พวกลูกน้อยฮ้องแม่ แม่ เพิ่นลูกน้อยเป็น 20 30 เพิ่นบ่ปล่อยออกมา เพิ่นว่าย่านมันหยังเหี่ยวใส่ตอกใส่ตา ย่านมันเจ็บตา ว่าซั่นว่า เลยขังไว้ ลูกน้อยฮ้องแบ้แบ้อยู่หั่น แล่นเจ้าหน้าเจ้าหลังอยู่ แพะก็ โอ้ กำลังอ้วนช่วงนี้ นี่แต่ตัวงามๆ ไปเลี้ยงตัวพุ่นลูกน้อย <laughs> ฮ้องแม่แม่แม่ โอ้ ป่าหญ้ากว้างดี มันทรงมึนคือว่าแหละแบ้ แล่นตำหน้าตำหลัง สองคนสองคอกเขาเจ้าเลี้ยงอยู่นี่ เอาให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเอ้ย ราคาแบ้กันกระเตี้ยงขึ้นแล้ว กระเตี้ยงขึ้นแล้ว บางใดๆ มันเขาเจ้ามาจับ 75 คอกหนึ่งฟาร์มหนึ่งเพิ่นขายได้หมื่นกว่าบาทก็ยังขายอยู่เด้ ขายกว่าเลี้ยงหมูพี่น้อง เลี้ยงหมูซื้อหัวอาหาร ที่สถานการณ์เดี๋ยวนี้เลี้ยงหมูขาดทุนพี่น้อง เลี้ยงแบ้บ่คำว่ามีขาดทุน ได้อยู่ แต่ช่วงได้น้อยได้หลายก็แล้วแต่เหตุการณ์ เพราะว่าราคาขึ้นราคาลงเนาะพี่น้อง เฮาหาผักกฐิน หาหญ้าให้มันก็ดีแนวนึง บ่ได้ลงทุนหลาย ลงทุนทีเดียวจบ ออกภาพสองภาพสาม แต่ว่ามันถึงหลายตัวมันก็เลี้ยงยากแน่ บ่คืองัว มันบ่ได้สนเข้าคืองัวเนาะพี่น้อง ครับ กำลังลังดึนๆๆๆ มาไล่เข้าคอกมัน อิ่มแล้ว แพะหลายๆ นี่ มีแพะขุนตัวเดียวพี่น้อง บักใหญ่ แล่นตึกๆๆ คุ้มฝูง เว้ย อ่อนซ้อน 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 ครับ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ให้กำลังใจเลี้ยงไปเรื่อยเด้อ เพื่อเลี้ยงแบ้เลี้ยงแพะก็ได้ ราคากำลังกระเตี้ยง มันเป็นช่วงดอกพี่น้อง ช่วงมันดอก ราคามันก็กำลังเริ่มดี มันแล้วแต่สถานการณ์มันดอก เฮาเฮ็ดแนวอื่นไป เลี้ยงแบ้เฮาก็ตัดกระถิน ตัดเกษตร แต่ยามเช้ายามนี้เฮาก็ปล่อยไป เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับ ครับ ครับ ให้พี่น้องเบิ่ง พอให้กำลังใจกัน มาถ่ายแพะถ่ายแบ้เขาเจ้า มาถามข่าวถามคราวกัน เป็นจั่งใดแต่ละมื้อ อัปเดตราคา มันดีบ่ ถือว่าช่วงนี้ไปได้ดี ไปได้สวยอยู่ คอกเคิกก็ลงทุนเฮ็ดเทื่อเดียวจบ บ่ได้ลำเลียมไรครับ อ่ะ แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ ผู้ใดมาเบิ่งก็อย่าลืมเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พี่น้อง เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อัปเดตราคาแพะแต่ละปีแต่ละเดือนให้พี่น้องเบิ่ง ครับ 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 โอเคเนาะ ครับ